ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับวันนี้นะครับผมก็พามากราบองค์พระพิฆเนศนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับวัดจันทร์ตะวันตกเนาะตอนนี้ผมอยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ ใครที่มีความศรัทธาองค์พระพิฆเนศนะครับสามารถมากราบไหว้และสถานที่นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ผมแนะนำให้มากราบไหว้นะครับ องค์พระพิฆเนศที่นี่นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับใครที่มากราบไหว้ขอพรเนี่ยส่วนมากก็มักจะประสบความสำเร็จนะครับ ใครที่มีความศรัทธาในองค์พระพิฆเนศนะครับผมแนะนำเลยจริงๆเนาะหรือพี่ๆเพื่อนท่านไหนเนี่ยที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับอยากให้ลองมากราบมาไหว้มาทำบุญนะครับภายในวัดก็จะมีองค์พระพุทธรูปสามารถเข้าไปทำบุญได้แล้วก็ทำบุญเสร็จเนี่ยออกมากราบองค์พระพิฆเนศด้านหน้านิดหนึ่งนะครับอยากจะให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้ผมมีโอกาสเนี่ยจะพาไปกราบไหว้พระที่ไหนเนี่ยจะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมได้นะครับ วันนี้ก็มีคลิปสั้นๆมาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับหากเข้ามาชมแล้วยังไงรบกวนกดถูกใจด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ